แชร์หรือยัง ยังใช่ไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
โอเค เช้านี้วางแผนกันไม่ถูกเนาะ
อันนี้อันนี้เห็นแล้ว
โอเค เนาะที่ record อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเค การเสียโครงสร้างราคาเนี่ยเหมือนเมื่อคืนเนี่ยคือไม่ทันได้อธิบายเนาะได้พูดแค่ว่ามันเสียโครงสร้างราคาใช่ไหมเวลามันเสียโครงสร้างราคาเนี่ยเราจะต้องลงมารอ demand เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็น demand พวก H1 อ่ะมันเอาไม่อยู่เนาะจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่กราฟเสียลงโครงสร้างราคาพวก demand พวก H1 เนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ มันจะแค่เด้งเด้งให้เราทำกำไรระยะสั้นเท่านั้น เห็นไหมเมื่อคืนเหมือนถ้าสมมติว่าโดดไม่ทันก็คือ ออกไม่ทันนี้ก็คือจบโดนลากถูกไหมพวก demand พวกนี้มันจะเอาไม่อยู่การเสียโครงสร้างราคา เวลาเล่นนะ เวลาเล่นนะ ถ้าสมมติว่าเมื่อคืนเนี่ยจริงๆ ถ้าเมื่อคืนเราได้ sell เราจะสวยมากเลยนะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากราฟเนี่ยมันถอดไส้กลับเนาะมันยืน40ไม่ได้ ทีนี้เนี่ย เวลาเล่นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ sell มาแบบเมื่อคืน คุณไม่ต้องไปหารับ buy ที่อื่นเลย หรือว่าถ้าคุณจะรับก็ได้ แต่คุณต้องโดดให้ทัน ต้องออกให้ทันเท่านั้น ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันลงมาเนี่ย H1 เราเอาไม่อยู่อยู่แล้วถูกไหม H4 ตรงที่มันเป็นพวก demand ตรงกลางอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับของ H4 ถูกไหม เป็นรับ H4 นะ ทีนี้เนี่ย demand ล่างของ H4 เนี่ย อันนี้ demand กลาง ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันหลุดลงมา คุณจำไว้เลยว่าตรงเนี้ยไม่เบรกแน่นอน ไม่เบรกแน่นอน มันจะมาเอาได้ถึงล่าง ท้ายในเมื่อวานเอ็มบอกว่าวิ่งถึง day ก็จิ้ม day แล้วก็ยกขึ้นไปเลย อ่ะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย อันนี้มันเหมือนจะย่อได้แค่แป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ลงต่อ เพราะฉะนั้นถ้าคนเก็บไม่ทันก็ตาย ทีนี้เหมือนกันเลย คุณเห็นไหมว่า วิ่งขึ้นขึ้นขึ้นปึ้ง แล้วเสียโครงสร้างราคา เห็นไหมว่า demand นี้เอาไม่อยู่ สุดท้ายเนี่ยมาเก็บถึงรับ get ไหม เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การสังเกตกราฟเนี่ย จะต้องสังเกตดีๆ สังเกตดีๆ เวลามันวิ่งเนี่ย มันจะเอาไม่อยู่ส่วนใหญ่นะ จะวิ่งเข้าหาแนวรับที่สำคัญสำคัญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ อย่าเอามือไปลอง เพราะว่าถ้าออกไม่ทันเท่ากับตาย เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย กราฟเนี่ยเสียโครงสร้างราคาหมดเลย เห็นปะเทพรวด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  มันไม่มี demand ไหนที่มันเบรกอยู่ เพราะฉะนั้นในจุดที่เราลงมาเอาเนี่ย เราจะต้องเอาที่มันในราคาที่มันเป็นจุดสำคัญสำคัญเท่านั้น นี่เห็นไหม พอหลุดมาเนี่ยมันเอาไม่อยู่ ต้องเอาในราคาที่เป็นจุดสำคัญสำคัญเท่านั้น ทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยรู้อยู่แล้ว แล้วจบแล้วปุ๊บกราฟกลับเข้าโครงสร้างเดิม
ก็เปลี่ยนไป
เห็นปะไม่เสียเทรนเหมือนที่เอ็มอธิบายไว้เมื่อคืนตอนดึกๆ ว่าสุดท้ายเนี่ยแค่ทำไส้ขึ้นไปแล้วก็ไม่เสียเทรนการมองกราฟวันนี้เท่ากับว่ามีแค่สอง choice เท่านั้นที่คุณจะต้องเลือกคือหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นสองคือจะ sideway ในบริเวณ เรายังไม่รู้ว่าจะ sideway ในบริเวณไหน คือจีนยังไม่เปิดอย่างนี้ละกัน แต่เอ็มมองว่าอาจจะเป็นโซนนี้ ทั้งโซนนะ กว้างหน่อยนะ จุดสวยยังอยู่ที่35นะ เพราะว่า35เป็น supply ที่สร้างแล้วก็เทลงมา เนาะ อันนี้ก็ประมาณ 5,000 จุดเหมือนเดิม ง่ายๆเลยว่า back to basic กราฟส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันวิ่งแล้วมันกลับเข้าโครงสร้างเดิมนะ วิ่งแล้วกลับเข้าโครงสร้างเดิมนะ คุณจำไว้เลยว่าส่วนใหญ่จะกลับไป back to basic วิ่งเข้าไปหาเพื่อนมันที่เดิมอะ get ไหม get ไหม ทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงมองกราฟไม่ออก เราเห็นอยู่แล้วว่ากราฟมันเท ถูกไหม แต่คุณต้องดูด้วยว่าเทแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันวิ่งเข้าหาแนวรับ โซนพวกนี้เป็นแนวรับหมดเลย เหมือนที่เมื่อคืนมีคนถามเอ็มว่า แล้วจะลงต่อไหม เอ็มมองว่ามันลงต่อไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นโซนแนวรับหมดเลย สิ่งที่เราจะไม่ทำโซนแนวรับก็คือการ sell ที่โซนแนวรับ sell ที่โซนแนวรับนั่นเอง จะ sell ต้องไปรอบนๆ นั่นเองเนาะ นี่ ทีนี้ choice เรามีแค่นี้ ทีนี้ถ้าเราไปดูใน day เห็นไหม เนื้อ ยืนเท่าไหร่วันเนี้ย ไม่ยืนประมาณ18แต่ว่าก็หลุด20ลงมาเนาะ ก็รอดูแล้วกันว่าถ้ามันจะลงต่อนะ ถ้าจะลงต่อก็ง่ายๆ เป็นการเก็บ body พวกคุณอยาก sell พวกคุณไปรอ sell ที่35แล้วกัน35 40โซนที่มันเทอะโซนนั้นแหละ เล่นได้เนาะวันนี้วันพุธอาจจะไม่หลุดแนวรับนี้ แนวรับเมื่อคืนอะ80อาจจะไม่หลุด เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดว่าวันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้มันหลุดแนวรับนี้ลงมานะ กราฟโครงสร้างใหญ่นี้เสียหมดแล้ว เราอาจจะต้องกลับหน้าเล่นแล้วก็ถือยาวได้ทันที ประมาณนั้น get ไหม มีใครไม่เข้าใจแผนไหม
เข้าใจครับ
ทีนี้ก็เราดูไปทีละ step เหมือนเดิมนะ ยืน25ได้ก็ไปต่อ เวลาเราดูเราก็ดูว่า ยืน25ได้ก็ไปต่อ ยืนไม่ได้ก็ลงมา พวกคุณเอา trend line ใครตี trend line ไม่เป็นเอา trend line เข้ามาช่วยเลย เอา trend line เข้ามาช่วยเลย ตีใน time frame ใหญ่เท่านั้นเนี่ย H4 เนี่ยตีแค่ H4 เลย จะได้รู้ว่ากราฟมันหลุด trend line เมื่อไหร่ที่กราฟมันหลุด trend line รอมันขึ้นไป retest แล้วคุณจะสามารถถือ sell ลงมาได้ยาวๆเลย กัดฟันได้เลย เพราะยังไงเนี่ยมันก็ ไอ้นี่อยู่แล้ว ถ้าเมื่อไหร่มันเสียโครงสร้างนะ แต่ตอนเนี้ยกราฟวิ่งลงมาปุ๊บแล้วกราฟแค่ทำไส้ใน time frame ใหญ่เห็นปะมันหมายความว่าสุดท้ายเนี่ยวิ่งกลับเข้าโครงสร้างเดิมก็คือเข้าเทรนเดิมนั่นเอง ตรงนี้เป็นแค่การทำไส้หรือว่าการ retest ไส้นั่นเองเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเนื้อก็ยกได้ด้วย ยกราคาสำคัญได้ด้วย ทีนี้เมื่อคืนคนที่โดนเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นเพราะว่าเก็บไม่ทันมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่เอ็มบอกอะค่ะ ส่วนแท่งส่วนเทรนเนี่ยให้เก็บสั้นเสมอเนาะจุดสวยอยู่ที่เดิม มีโอกาสที่แบบว่าวิ่งจีนอาจจะวิ่งขึ้นไปดีไม่ดีนะ จีนขึ้นไปเก็บหนี้ด้วยซ้ำ50เนี่ย เพราะว่าอะไรตรงเนี้ย คนรออยู่แล้ว ก็ไปดูหน้างานกันเอาเองเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะมีใครถามอะไรไหม
โค้ชคะ